กลับเข้ามานะครับสำหรับช่วงสับแสงเบรกที่2กันแล้วนะฮะเมื่อสักครู่นี้เรามีการพูดคุยกันเกี่ยวกับความเชื่อของวัยรุ่นญี่ปุ่นนะฮะเกี่ยวกับความรักวันนี้ก็เลยเดี๋ยวจะเอามาแบบแชร์ให้กับวัยรุ่นนะครับชาวเมืองทิพย์ <laughs> ไม่ใช่ชาวเมืองไทยนี่แหละนะให้ได้แบบลองไปลองแบบ ไปหาข้อมูลกันมานะฮะว่ามันน่าจะน่าสนใจแล้วก็น่ารักอย่างไรนะฮะเพราะว่าหลายๆคนแหละนะในช่วงแบบอายุสัก30กว่าๆหรือเนี่ย20ต้นๆนะฮะก็จะสังเกตว่าแบบชอบเรื่องราวเกี่ยวกับแบบความรักนะฮะความสดใสวัยมัธยมนะครับของเกี่ยวกับเรื่องราวในซีรีส์ของญี่ปุ่นนะฮะเลยทำให้วันนี้เนี่ยเราก็เลยเอาเรื่องของแบบความเชื่อของวัยรุ่นญี่ปุ่นดีกว่านะฮะที่เกี่ยวกับความรักนะต้องบอกว่ามีหลากหลายเรื่องราวที่ต้องบอกว่าพอมาเล่าแล้วก็รู้สึกว่า เด็กๆเราก็มีความเชื่ออะไรลักษณะแบบนี้นะฮะในของประเทศไทยเองนะฮะแต่เดี๋ยวลองมาดูในด้านของฝั่งญี่ปุ่นกันดีกว่านะฮะว่ามีเรื่องอะไรบ้างนะฮะเขาบอกว่าเรื่องแรกเนี่ยชาวญี่ปุ่นเนี่ยเชื่อว่าถ้าเขียนชื่อคนที่แอบชอบไว้บนยางลบแล้วใช้จนหมดเนี่ยจะได้คบกัน เรื่องนี้นะฮะก็คือเป็นเรื่องราวที่เราหยิบมาพูดคุยกันจากเรื่องราวเมื่อสักครู่นี้เนาะเคอิตะใช่ไหมนะสำหรับเรื่องซีรีส์เรื่องเคอิตะเนี่ยเขาก็เป็นความเชื่อเรื่องนึงที่ตัวของนายเอกได้มีการไปยืมยางลบของนางเอกมานะแล้วปรากฏว่าก็มีชื่อของพระเอกในเรื่องนี่แหละอยู่ในนั้นเนี่ยก็คงจะแบบมีความแอบชอบความอะไรอยู่นั่นเองนะฮะก็เป็นเรื่องแรกที่เป็นความเชื่อเกี่ยวกับแบบความรักของวัยรุ่นนะฮะมาเรื่องที่2กันนะฮะโอ้โหเรื่องนี้นะต้องบอกว่า เดี๋ยวลองทำดูแล้วกันว่าจะ work หรือเปล่านะฮะสำหรับความเชื่อที่2เขาบอกว่าใส่รองเท้าของคนที่ชอบนะฮะแล้วก็เดินไป3ก้าวแล้วก็เรียกชื่อของอีกฝ่ายนะฮะแต่มีข้อแม้นะว่าห้ามให้ใครเห็น นะฮะซึ่งแปลว่าคุณเนี่ยจะต้องไปขโมยนะคะรองเท้าของคุณที่คุณชอบมาเสร็จแล้วก็แอบเอาไปใส่เนี่ยแล้วก็เดิน3ก้าวเสร็จแล้วเอาไปคืนเนี่ยแล้วส่วนใหญ่เนี่ยถ้าเกิดเป็นผู้ชายแอบชอบผู้หญิงก็คือคุณจะต้องยังไงคุณจะต้องระเบิดรองเท้าของเธอซะนะฮะจากไซส์36นะฮะก็ต้องระเบิดไปเป็น43อย่างนี้นะฮะผู้หญิงก็คงจะแอบชอบก็คงแอบจะแบบมีการแบบเขาเรียกอะไร มีใจตอบรับแหละเนาะไหนๆก็ไประเบิดรองเท้าเธอแล้วนะฮะมาเรื่องที่3เขาบอกว่าความเชื่อที่3เขียนเบอร์โทรศัพท์ของคนที่ชอบนะฮะลงบนกระดาษ แล้วพับหัวใจหรือเปล่าไม่ใช่นะฮะเขาบอกว่า เขียนนะฮะเบอร์โทรศัพท์ของคนที่ชอบลงบนกระดาษแล้วใส่ไว้ในขวดเล็กๆนะฮะคลุมด้วยผ้าสีแดงแล้วจะมีโทรศัพท์จากเขาคนนั้นเข้ามา อันนี้คือเริ่มเหมือนมีความแบบเขียนผ้ายันไหมนะฮะถ้าเป็นบ้านเราก็คงจะเป็นใส่หม้อนะฮะแล้วก็เอาคลุมผ้าแดงเขียนยันแล้วก็ลอยลงน้ำนะฮะ ก็น่าจะเป็นเบอร์ของนั้นโทรเข้ามาแต่อันนี้เป็นความเชื่อของญี่ปุ่นเขานะเขาบอกว่าอย่างที่บอกว่าใส่ลงไปในขวดแก้วเสร็จแล้วก็ปิดผ้าด้วยสีแดงนะฮะแล้วก็จะมีเบอร์โทรศัพท์ของคนที่ชอบเนี่ยโทรกลับเข้ามาหาเรานะฮะ มาอันที่4อันนี้ชอบมากเลยนะฮะเมื่อกี้มีการพูดคุยว่าเดี๋ยวจะลองทำดูเขาบอกว่าให้ลองพึมพำชื่อของคนที่ชอบ7ครั้งก่อนนอนกลางคืนเป็นเวลา7คืนแล้วคำสมหวังแล้วก็จะสมหวังเนี่ยนุชมาเป๊กผลิตโชคเป๊กผลิตโชคเป๊กผลิตโชค นุชมาพร้อมกันสิยังไม่ครบ7ครั้งเลยนะนุชนะเป็กผลิตโชคเป็กผลิตโชค อ้าวนะอ่ะลองดูนะพึมพำนะชื่อคนที่รักแต่อย่าพยายามทำในที่พับลิกนะเพราะว่าถ้าเกิดเราเดินแล้วเราพึมพำไปด้วยอ่ะมันจะมีความแปลกเข้าใจปะมันจะมีความแบบไม่ได้เนาะมันจะมีความแบบไปโรงพยาบาลก่อน
OMG.
นะฮะอ่ะมาต่อ ความเชื่อที่5นะฮะของฝั่งญี่ปุ่นเขาบอกว่าหากสวนกับคนที่ชอบที่บันไดความรักนั้นจะจบลงทันทีนะฮะแล้วก็จะกลายเป็นรักเขาข้างเดียว ซึ่งถ้าเกิดในโรงเรียนน่ะคิดออกไหมสมัยมัธยมเนี่ยเราก็ต้องมีการเดินขึ้นเขาเรียกเดินขึ้นตึกอะเนาะเราก็ต้องมีการแบบแอบชอบรุ่นพี่คนนั้นจังเลยพอรุ่นพี่คนนั้นแบบกำลังจะลงมายังไงเราต้องรีบวนออกอีกด้านหนึ่งซึ่งความโป๊ะบะอย่างเงี้ยก็คือทำให้เขารู้นั่นแหละนะว่าเราแอบชอบเขานะแต่ก็คือเป็นความเชื่อของเรื่องของแบบฝั่งญี่ปุ่นเขาว่าห้ามสวนนะถ้างั้นก็จะกลายเป็นรักข้างเขาข้างเดียวนะแต่ก็คือถ้าเดินวิ่งหนีไปก็คือเขาก็รู้ทันทีแหละนะว่าแอบชอบเขาแหละนะสำหรับข้อ5มาข้อที่6กันนะฮะความเชื่อความข้อที่6ช่วงที่กำลังไปได้สวยกับคนที่ชอบนะฮะถ้าเปลี่ยนเสียงโทรศัพท์มือถือนะฮะที่กำลังไปได้สวยก็จะหายวับไปทันที อ่ะอย่างเช่นตอนนี้ใช้เพลงแบบถึงฉันจะโดนเทแต่เนี่ยอ่ะแต่ก็คือความรักไปได้ดูไปได้ดีนะแต่ปรากฏว่าพอเปลี่ยนปุ๊บก็คือเกล ก็คือโดนเทเลยจริงๆนะฮะก็อันนี้คือเป็นความเชื่อของเขาเพลงไหนถ้าเกิดใช้อยู่ในช่วงไหนแล้วแบบเขาเรียกว่า สมหวังอยู่ก็ไม่ต้องเปลี่ยนนะฮะสำหรับคนที่ใช้เสียงเรียกเข้า นะมันเป็นความเชื่อของแบบเด็กมัธยมจริงๆอ่ะเรื่องราวเหล่านี้เนาะเนี่ยมาข้อที่7กันบ้าง เขียนชื่อเพศ <laughs> เขียนชื่อเพศเขียนชื่อเพศตรงข้ามนะหรือคนที่ชอบลงบนพลาสเตอร์แล้วติดไว้ที่ตัวตลอด3วันนะครับแล้วก็พอถึงวันที่7เนี่ยทั้งสองฝ่ายก็จะมีใจต่อกัน อ่ะลองไปซื้อพลาสเตอร์มาแล้วเขียนนะครับแล้วก็ลองติดดูนะฮะวันที่7ก็จะมีแบบความรักที่ดีต่อกันนะเดี๋ยวอาจจะต้องใช้หลายใบหน่อยนะครับเพราะพี่วิวอาจจะแบบติดตั้งแต่หัวเข่าไปยันศอกเลยนะฮะเพราะว่ารักหลายคนนะจ๊ะ อ่ะประมาณนี้นะครับสำหรับความเชื่อของแบบวัยรุ่นชาวญี่ปุ่นนะครับในช่วงแบบน่าจะเป็นความเชื่อของเด็กมัธยมปลายแหละนะที่แบบทำแบบใสๆสมัยแบบเด็กๆเนี่ยลองมาดูแล้วกันของคนไทยมีอะไรบ้างอ่ะถ้าเกิดใครแบบแชร์ให้ได้นะลองมาแชร์กันเข้ามาที่ Facebook กันนิดนึงเนาะว่าความเชื่อเกี่ยวกับความรักของคุณในวัยแบบมัธยมเนี่ยคุณเชื่อเรื่องอะไรบ้างนะบางคนก็ พับกระดาษพับนกพับหัวใจ ใส่โหลแล้วเอาไปไฟอะไรอย่างนี้ใช่ไหมลองมาแชร์กันนิดนึงดีกว่านะครับว่ามีใครเอาแล้วนะเห็นไหมนี่นะตอนนี้ใน Facebook ก็คือทุกคนก็เขียนพี่เป๊ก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 นะฮะเป๊กผลิตโชคเป๊กผลิตโชค นะฮะดีเจวิวเดี๋ยวมองหันกลับไป อ่ะนะฮะหลายๆคนก็ตอนนี้ก็นนทนนท์นนทนนท์นนทนนท์ กันเยอะแยะมากมายนะก็ลองดูแล้วกันนะเป็นความเชื่อของแบบเด็กวัยรุ่นญี่ปุ่นเอามาหยิบยกให้ทุกคนได้แบบหรรษาบันเทิงกันแล้วกันเนาะ